วันนี้เป็นวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 11 67 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง พระ ในวัดของเรา51รูป ลงมาฉันวันนี้43งดฉัน8พระไม่ลงมาฉัน8องค์ วันนี้เป็นวันที่16นะลูกหลานนะ แล้วก็วันที่20เป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่21เป็นวันเข้าพรรษา วันที่22หยุดชดเชย เนี่ย วันเข้าพรรษา ปีพุทธศักราช 2567 เนี่ย เราจะทำยังไง กับชีวิตประจำวันของเราแต่ละท่านแต่ละคน มันต้องมีความสัตย์จริงสักอย่างหนึ่งนะ พอเราปล่อยปละละเลยมานาน บางทีก็ปล่อยปละละเลยมาตั้ง 40 50 60 ปี 70 ปี 80 ปีบางทีก็ 30-40 ปี เราจะมีอะไรบ้างเป็นเครื่อง สัจจะ คือความจริงจังและจริงใจสำหรับตัวของพวกเราทุกท่าน ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆลอยตามลมไป โดยที่ไม่มีกับการปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของตนเอง ก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะลูกหลานคิดทบทวนดูให้ดีนะ พระพุทธเจ้าในท่านทบทวนนะ ท่านอายุ29 ปีท่านก็ทบทวนเห็นความแก่ เห็นความแก่ความเจ็บความตายเห็นสมณะ เห็นธรรมทูตและเทวทูตและสิ่งบ่งบอก4อย่าง ให้กับพระองค์3อย่างเบื้องต้น เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสลดสังเวชใจ แต่อันที่4เนี่ย เป็นเครื่องบ่งบอกหนทางออก จะออกอย่างไง มันมีปิดแล้วมันก็มีทางมันต้องมีทางออกนะ เพราะนั้นท่านจึงได้ออกจากทางที่ท่านได้คิดว่าจะออกทางออกที่ดี ที่ท่านได้เห็นทางออกไว้ แต่ศรัทธาญาติโยมคงจะ ลูกหลานคงจะสงสัยเหมือนกันทางออกของพระพุทธเจ้าท่านออกยังไง ก็ออกแนวความคิดของพระองค์ท่านเหมือนกัน พอไปเห็นคนแก่ ก็ถามนายชนะ เป็นยังไงอันนั้นคืออะไร คนแก่พระเจ้าข้า เพราะท่านไม่เคยเห็นคนแก่ ขนาดที่เกิดขึ้นมาใหม่ พระองค์ประสูติขึ้นมาแต่ทีแรก โหรก็ทำนาย ฤาษีก็ทำนาย ว่าสิทธัตถะเนี่ย ถ้าจะเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ที่สุดในโลก แต่ถ้าจะได้ออกบวชเป็นนักพจน์นักบวช จะเป็นต้นศาสดาและต้นศาสนาหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ในโลกอีกเหมือนกัน ที่โหรเขาทำนายที่พระเจ้าจุโธทนะ ที่เป็นพระบิดาท่านก็ อยากจะให้ลูกชายของพระองค์ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่อยากจะให้เป็นนักพจน์นักบวช เพราะนักพจน์นักบวชสมัยนั้นก็ เห็นตามตาอยู่แล้วบางทีก็เป็นชีปงชีเปลือยแก้พงแก้ผ้า นวดเขาพลุงพลัง สกปรกลกลุงลังไปหมด พระเจ้าจุโธทนะเขาไม่อยากจะให้เป็น จะเป็นนักพจน์นักบวชประเภทไหนก็ตามท่านไม่อยากจะให้เป็น อยากจะให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ อันนี้ก็คือใจของพวกเราทุกคนก็เหมือนกันนะไม่อยากจะให้เป็นนะ <laughs> ที่เป็นที่ต่ำกว่า ทีนี้ก็ ตั้งแต่เกิดมาพระองค์ก็ดูแลประคบประงมเหมือนกับเพชรอยู่ในหินอย่างนั้นนะไข่อยู่ในหิน ค่อยๆวางค่อยๆไปค่อยๆวางนะ พอเกิดขึ้นมาแล้วก็ ไปณสถานที่ใดเขาว่าไม่สีวิไลเนี่ยไม่ให้เห็น ไปที่ไหนก็มีกั้ง สาลงสแลน มีแต่สิ่งที่สวยงาม เจริญตาเจริญใจ เจริญหูไปที่ไหนมีแต่เสียงร้องรำทำเพลง มีแต่ คนแต่งตัวสดสวยงดงาม มาต้อนรับแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่อย่าเข้ามา <laughs> ไม่ให้เห็น <coughs> จนอายุถึง29ปี แต่งงานเมื่ออายุ16ปี พอถึงอายุ29ปี นี่แหละได้พระราชโอรส นางพิมพายโสธราทรงครรภ์แก่ สกทรง ประสูติพระราชโอรส คือพระราหุล พระเจ้าจุโธทนะพระบิดาก็ สิทธัตถะอายุปานนี้ละปูนนี่แล้ว คงจะอยู่ ไม่ออกละท่านนี่ เพราะเครื่องผูกพัน เกิดขึ้นมาแล้ว คงจะอยู่ในเวียงวังต่อไป คงจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ จากนั้นก็เนี่ยขุมทรัพย์ ก็แสดงขึ้นมาเกิดในสี่มุมเมือง ขุมทรัพย์ กระบงบอกมาแล้วนะ จากนั้นท่านก็เนี่ย พอปล่อยพระเจ้าจะกับพระเจ้าจุโธทนะปล่อย ให้เป็นอิสระ ไปที่ไหนก็ไม่ได้กางสลงสแลนไม่ได้กางตรงกลางเต็นท์ไม่ได้ จัดคนมาต้อนรับแล้วทีนี้ คล้ายๆว่าเป็นให้ดู เวียงวังแล้วก็ดูประชาราษฎร เขาอยู่กันยังไง เพื่อจะได้ปรับปรุง แก้ไขพัฒนาประเทศของตนเอง กรุงกบิลพัส เมืองกบิลพัส จากนั้นพระเจ้าจุโธทนะก็ปล่อยวางมือไม่ดูไม่ให้เป็นอิสระ เป็นผู้ใหญ่แล้ว นั่นแหละพระเจ้าจุ สิทธัตถะก็เลยนั่งราชรถไปชมอุทยาน จึงไปเห็นคนแก่ ในสาเหตุ เพราะว่าศรัทธาญาติโยมก็คงจะเข้าเอ๊ะทำไม ท่านเกิดมาถึงอายุที่29 ปีขนาดนั้นนะ ท่านไม่เห็นเหรอคนแก่นะ เพราะว่าพระเจ้าจุโธทนะกันเอาไว้นะไม่ให้เห็น พอท่านเห็นครั้งแรกอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นอะไรนะ ชนะนะ ทำไมเหมือนคนเหมือนคนแต่ไม่เหมือนคนเป็นเพราะอะไร เหมือนแต่ก่อนเห็นแต่แมวลักษณะนั้น เห็นแต่แมวอยู่ในบ้าน พอไปเห็นเสืออยู่ในป่านะ เอ๊ะมันทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นอะไรสิท ชนะลักษณะอย่างนั้นแหละ ชนะโอ้นั้นเสือ โอ้ทำไมมันตัวใหญ่นัก แต่เคยเห็นแต่แมวตัวเล็กๆใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะ ท่านสิทธัตถะเห็นแต่คนสวยงดงาม แต่คราวนี้ไปเห็นคนแก่ หลังค่อมถือไม้เท้า ผมหงอกผมขาวอีกต่างหาก สมัยนั้นคนจะไม่ ใส่เสื้ออีกต่างหากมั้งจะใส่แต่กางเกงแต่ผ้าถุงนะ เห็นนั่นมันแปลกตาแปลกใจท่านก็ถามอันนั้นเป็นอะไรชนะ คนแก่พะยะค่ะ ทำไมแก่นะโอ้ทุกคนเกิดมาถ้าไม่ตายง่ายก็ต้องแก่อย่างนี้พะยะค่ะ เรามีส่วนไหมโอ้พระองค์ก็ไม่เว้น พระองค์ไปละเว้นเหมือนกันนะพระเจ้าค่ะ ว่า จะหาความสุขได้ยังไงวะมองเห็นคนแก่อย่างนี้แล้วนะ นี่แหละเป็นการเห็นครั้งแรกของสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าของเราเห็นคนแก่นะ แต่พวกเราเห็นในธรรมดาใช่ไหมล่ะเผลอๆยังโมโหให้คนแก่อีกต่างหาก ยุ่มยุ่มย่ำย่ำ ไม่หลีกทงหลีกทางให้อีกต่างหากโมโหให้คนแก่ แต่สิทธัตถะท่านมองเห็นคนแก่แล้วท่านเกิดความสลดสังเวชใจ อีกสักวันหนึ่งข้าจะต้องแก่ จากนั้นก็ไปเห็นคนเจ็บอีกเหมือนกันแล้วก็เห็นคนตาย ทั้งสามสลดสังเวชใจทั้งสามอย่าง จากนั้นไปเห็นสมณะ สมณะคือนักพจน์นักบวช แต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระแต่ว่าท่านเป็นนักพจน์ ผู้นี้ออกจากบ้านเรือนไปอยู่ตามลำพัง แต่เห็นนักพจน์นักบวชท่านไปนั่งอยู่โคลนต้นไม้นั่งอยู่ร่มต้นไม้ และนั่งขัดสมาธินั่งหลับตานั่งนิ่งก้มหน้าตามลำพัง สิทธัตถะเห็นถามนายชนะ ชนะอันนั้นคือใคร อันนั้นคือสมณะพระเจ้าข่าเอาเขาทำไมมานั่งอยู่ทำไม เขามานั่งหาความสงบ แล้วก็มานั่งค้นคิด หาเรื่องที่เขาอยากจะรู้ที่อยากจะเข้าใจ ถ้าว่าเขาอยู่ในเวียงวัง อยู่ในเมืองอยู่ในที่วุ่นวาย เขาจะคิดไม่ออก เพราะนั้นเขาจึงออกมาอยู่ในป่า อยู่ในป่าอยู่ตามลำพังแล้วก็นั่ง คิดหาทางออกที่เขาต้องการในเรื่องนั้นๆ คือให้จิตใจมีสมาธิและจิตใจมีทางออกลักษณะอย่างนั้นหาทางออก สิทธัตถะเห็นเท่านั้นท่านก็มุบหมับในใจใช่ ที่เราเห็นคนแก่ก็ดีคนเจ็บก็ดีเห็นคนตายก็ดี ไม่มีทางออก ต้องออกมาอยู่อย่างนี้แหละมาคุ้นคิดอย่างนี้แหละมานั่งอยู่โคนต้นไม้อย่างนี้แหละ จึงจะมีทางออกได้ เพราะนั้นท่านจึงตัดสินพระทัยตัดสินใจ ออกจากเวียงวังในคืนวันนั้นนี่แหละ อันนี้ก็คือสาเหตุที่พระพุทธเจ้าหนีออกจากเวียงวังนะ ไปอยู่ในป่าถึง6 ปีบำเพ็ญทุกอย่าง ถึง6 ปีถึงอดพระกยาหารอะไรบ้างถึง49 วันอีกต่างหาก อันนี้แหละอันนี้ก็คือแนวแถวของพุทธานะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ให้พวกเราได้ศึกษาในจุดนี้ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้า มีความ สุขสำราญไปณสถานที่ใดมีแต่ความสุขไม่ใช่นะ ท่านไปทรมานพระองค์เอง ไปฝึกฝนพระองค์เองอยู่ในป่าดงพงไพ่ถึง6 ปี จึงจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันเดือน6 เพ็ญนะ อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานเป็นแนวทางบรมครูหรือพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้ แต่ในพรรษานี้ท่านนี่พวกเราจะทบทวนอะไร ในตัวของพวกเราท่านทั้งหลาย ควรจะมีสัจจะและความจริงจังและจริงใจสักอย่างหนึ่ง ข้าพเจ้าจะงดอะไรในพรรษานี่3 เดือน ถ้าหากว่าไม่งดในพรรษา มันเลอะเลอะเลือนเลือนเกินไป3 เดือนก็รู้อยู่แล้ว3 เดือนคือพระเข้าพระจำพรรษา ตั้งแต่เดือน8 เพ็ญไปจนถึงเดือน11 เพ็ญ3 เดือนออกพรรษา เพราะนั้นเราจะเอาอะไรในพรรษานี้ นี่แหละหลวงพ่อเองอยากจะให้พุทธศาสนิกชนทั้งฝ่ายพระนี่ก็ ในครั้งพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล บางองค์ก็อธิษฐาน ข้าพเจ้าจะไม่นอนตลอดไตรมาส3 เดือน อย่างพระจักขุบาล ท่านไม่นอนอธิษฐานจิตว่าจะไม่นอนตลอดไตรมาส3 เดือน ผลที่สุดท่านก็ออกพรรษาท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จักษุท่านก็แตกจักษุท่านก็บอดอันนี้ก็คือพระจักขุบาล และก็มีหลายๆองค์ ว่าในพรรษานี้ควรจะปฏิบัติตนอย่างไร มีมากมายหลายๆองค์ข้าพเจ้าจะถือ เนสัชชิจะไม่นอนตลอด วันพระถ้าเป็นวันพระข้าพเจ้าจะไม่นอน8 ค่ำ15 ค่ำ แรม8 ค่ำ ขึ้นแรม15 ค่ำ แปลว่าเดือนหนึ่ง4 ครั้ง ข้าพเจ้าจะไม่นอน จะนั่งภาวนา มีแต่เดินจงกรมเดินนั่งยืนเดินนั่ง3 อิริยาบถ ใน4 วัน ในพรรษานี้ อันนี้ก็คือบางองค์ท่านก็ทำอย่างนั้นนะแต่บางองค์ก็ เอามากกว่านั้น ทั้ง วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยทั้งวันพระน้อยพันวะใหญ่ด้วยอาทิตย์หนึ่ง รักษา2 ครั้ง อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะนั่งภาวนา คืนหนึ่งจะพยายามนั่งให้ได้นานที่สุด อย่างน้อยสัก 4-5 ชั่วโมงแล้วก่อนจะก่อนถึงจะนอน ข้าพเจ้าจะเดินจงกรม ให้ได้อย่างน้อย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือ ต้องมีสัจจะในจริงในใจของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนถ้าคนมีสัจจะ จะไปโกหกตนเองเท่านั้นนะ เมื่อตั้งสัจจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่าไปโกหกตัวเอง ถ้าโกหกตัวเองนะ ถ้าโกหกคนอื่นคนอื่นโกหกนะโมโหให้เขานะว่าเขาโกหกตัวเอง ทั้งที่ พอตัวเองตั้งสัจจะตั้งสัจจะคือความตั้งใจมั่น เผลอๆจะไปกราบหน้าต่อหน้าพระประธานอีก ยังโกหกพระประธานอีก ยังมาหัวเราะอีก โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้เป็นว่าโกหกกระทั่งพระประธานหมดท่านะ เพราะนั้นพาลูกพาหลานทั้งหลายนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ก่อนที่จะตั้งจิตอธิษฐานต้องคิดดูให้ดีซะก่อนทดลองดูก่อนก็ได้ เพราะนั้นเราจะเอาจริงเอาจัง ในพรรษานี้3 เดือน แต่พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันในพรรษานี้เราจะเอาอะไรเป็นสัจจะคือความจริงจังและจริงใจ เราควรจะงด เหล้า งดบุหรี่งดการพนัน งดสิ่งที่เราทำยากๆงดความโกรธ งดความโกรธไม่ให้โกรธใคร ในพรรษานี้ ถ้าจะโมโหให้เขาก็เราตั้งจิตอธิษฐานเราจะไม่โกรธวะ เนี่ย คล้ายๆกับว่า มีสัจจะในจริงในใจของเราไว้เตือนเราไว้ เนี่ยแหละมีมากมายหลายๆอย่างศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะจะไหว้พระทุกวันอย่างนี้ จะรักษาศีล 5ตลอดไตรมาส3 เดือน ก็เลยรักษาศีลอุโบสถ ตลอดไตรมาส3 เดือน จะไหว้พระทุกวันทุกเช้าทุกเย็น ไม่ให้ขาดในพรรษานี้ กันล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีสำหรับตนเองล้วนแล้วแต่เป็นความสัตย์จริงต่อตนเอง เพราะไม่อีกไม่กี่วันนะลูกหลานนะ วันนี้ก็เป็นวันที่16นั่นเอง วันที่20เป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จากนั้นก็เข้าพรรษา อธิษฐานพรรษานะวันที่21นะ วันที่22ก็เป็นวัน หยุดชดเชยอีกทางราชการเขาให้หยุดชดเชยวันเข้าพรรษา อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายทุกท่านนะ ให้ประกอบคุณงามความดี ถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยกับปีหนึ่งมันก็ผ่านไปผ่านไป เราไม่ได้กักตุนคุณงามความดีเอาไว้ แต่ถ้าว่าพวกเราได้ทำความดีเอาไว้ออกพรรษาแล้วมันภาคภูมิใจนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ พอออกพรรษาเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ในพรรษานี้ข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะ ความจริงจังและจริงใจ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา จากนั้นเราก็มาออกพรรษาเสร็จแล้วก็มากราบพระประธาน ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานในพรรษาที่ผ่านมา3 เดือนข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะ ข้าพเจ้าทำได้จริง ด้วยอานิสงส์ในการตั้งสัจจะด้วยอานิสงส์การบุญการกุศลของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งคดีโลกและคดีธรรม อุปสรรคนานับประการของข้าพเจ้าจุดนั้นจุดนี้ขอให้ผ่านพ้นไปจะได้มีอุปสรรค เราปรารถนาได้นะเพราะเราได้ทำคุณงามความดีไว้แล้วนะ นี่แหละอันนี้ก็ ย้ำกล่าวเตือนให้พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททุกๆท่านนะลูกหลานทุกคนนะ ให้ควรในพรรษานี่ควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องประทับใจและเป็นเครื่องสัจจะในจริงความจริงจังและจริงใจ ถ้าพวกเรา อยู่เป็นวันๆเดือนๆปีๆไป โดยที่ไม่มีความจริงจังและจริงใจขาดสัจจะคือความจริงใจนะเลาะแหละไปเรื่อย เลาะแหละโลเลโลกเลกมันเป็นอย่างนั้นไปอีกแล้วทีนี้ <laughs> หากฎหาเกณฑ์ไม่ได้อีกทีนี้มันคนโลเลโลกเลกใช่ไหมล่ะ ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเราเกิดมาทั้งที ทั้งทีเป็นมนุษย์ทั้งที เป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งที เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าทั้งที ควรจะ เป็นคนมีสัจจะคือความจริงจังและจริงใจ เพราะว่าสัจจะอธิษฐาน ในบารมีของพุทธะนี่ก็ท่านไม่ได้ คิดเป็นอย่างอื่นนะ บารมี10 ทัศ พระพุทธเจ้าท่านมีบารมี10 ทัศ ในความมุ่งมั่นตั้งใจ ทาสีนะปะวิขะสะอะเมอุนะ เป็นภาษาบาลีนะ ทาแปลว่าทานสีแปลว่าศีล ทาสีนะนะแปลว่าเนคขมะคือนักบวชนักบวชนักบวชศึกษาศีลแปดเนคขมะนะ ทาเจนะปะ ปะเรียกว่าปัญญาปะวิแปลว่าวิริยะนะขะแปลว่าขันติ สะเนี่ยแปลว่าสัจจะอธิษฐาน วิปะวิขะสะ สัจจะอะ แปลว่าอธิษฐาน เมคือเมตตาอุคืออุเบกขา อุเบกขาคือการวางเฉยไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละที่ว่าบารมีของพุทธะมีอยู่10อย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัดแปลว่าปรมัตถบารมี ถ้าที่รองมาอุปบารมี ถ้าธรรมดาเนี่ย บารมีสัมปันโน มันตึงกลางหย่อน ในการบำเพ็ญ ของพระพุทธเจ้า ของพวกเราก็คงจะลักษณะนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะ ควรจะบำเพ็ญสัจจะบารมี คนละอันละมันละมากอันละน้อยข่าวนี้เอาเถอะ ควรจะมีศีลควรจะมีสัจจะควรจะมี อธิษฐาน คุณจะมี เมตตาคุณจะมีอุเบกขา ทำรวมๆกันไป แต่ละบารมีผลที่สุดขณะเมื่อทำไปแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล ทำให้จิตใจของเราร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันนะลูกหลานนะ วันนี้เป็นวัน ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวหลายแนวหลายเรื่องให้ลูกหลานได้ฟังตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจ จังวุธา ปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภระโดทิโร
วันนาโรปฏิภาณโน
สุขัสสดาตเมธาวีสุขังสวัติกัจติ อายุงรัตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติ ยาทายาทุปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพ
พระเดวตา สาบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเดวตา สาม เวนะสดาโสที ภาวันตุเต รับทานอาหารในวันนี้ลูกหลานนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา